พร้อมเล่นแล้ว ทอยคนแรก ตาฉันแล้ว และแต้มเบิ้ลสิบสอง
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
สาม เก้า ใช้การ์ดช่วยจ่าย
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว หก เจ็ด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สอง ใช้การ์ดช่วยจ่าย
อย่าแกล้งฉันเลย
เจ็ด ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสอง ใช้การ์ดเพิ่มเงิน หก สิบ ห้า ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง
รับเงินเดือน
รับการ์ดเพิ่ม ได้แต้มเบิ้ลสิบ หก ใช้การ์ดเพิ่มเงิน เจ็ด
รับเงินเดือน
รับการ์ดเพิ่ม ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky สิบ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน หก ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสี่ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน Lucky สี่ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ห้า สิบ ตาฉันแล้ว เจ็ด สาม Lucky สอง ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดช่วยจ่าย เจ็ด ได้แต้มเบิ้ลแปด
ชนะแล้ว